ข่าวนี้แรงมากนะครับ เพราะว่ากรมอนามัยเนี่ยออกมาพูดว่าการดื่มชานมเยอะๆเนี่ยเพิ่มความเสี่ยงของการเป็นนิ่วในไตได้อย่างนี้ก่อนครับ ชานมก็คือชาที่ใส่นมปกติเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชาเขียวหรือชาทั่วไปเนี่ยก็จะมีสารต้านอนุมูลอิสระในใบชาจะมีสารออกซาเลตคราวนี้ในนมที่ใส่เข้าไปการรับประทานนมเนี่ยจะช่วยทำให้เด็กเจริญเติบโตแล้วก็มีแคลเซียมเยอะปัญหาคือเวลาออกซาเลตจากชาและก็แคลเซียมจากนมเนี่ยมาจ้าเอกัน มันจะเกิดสารเป็นการตกตะกอนที่ชื่อว่าแคลเซียมออกซาเลตแล้วเราก็ไม่ค่อยได้ดื่มน้ำตามเยอะๆเนี่ยแคลเซียมออกซาเลตเนี่ยก็จะถูกส่งไปที่ไตครับแล้วก็มีการตกตะกอนได้ สิ่งที่ตามมาก็จะเริ่มจับตัวกันเป็นก้อนมากขึ้น ก็จะเริ่มกลายเป็นนิ่วในไต ข้อที่2นะครับจริงๆแล้วผมอยากจะบอกอีกเรื่องหนึ่งแถมไปด้วยแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นชานมไข่มุกหรือชานมอื่นๆนานาเนี่ยเวลาเราไปสั่งหวานปกติ หวานกลาง หวานน้อย หรือซุปเปอร์หวานโดยส่วนใหญ่แล้วเขาจะใส่น้ำตาลที่ชื่อว่า corn syrup หรือน้ำตาลฟรุกโตสมันเป็นน้ำตาลที่กินเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราเจาะเลือดแล้วเราก็ไม่รู้ครับว่าเราเนี่ยมีน้ำตาลสูงหรือเปล่า เพราะว่าในเลือดเนี่ยเราจะพบว่าเรามีแค่น้ำตาลกลูโคส2น้ำตาลฟรุกโตสเนี่ยจะถูกเก็บไว้ที่ตับจะเป็นเรื่องของไขมันพอกตับได้ในอนาคต รวมถึงฟรุกโตสเนี่ยจะทำให้ค่ายูริกเราเนี่ยสูง บางคนก็จะเป็นเกาต์ที่รุนแรงได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำแนะนำจากกรมอนามัยข้อที่ 1 คือลดหวานหน่อยนะจ๊ะ ข้อที่2นะครับให้รับประทานน้ำเพื่อเป็นการเจือจางไม่ให้เกิดเรื่องของนิ่วที่จะตกตะกอนในไตได้ ข้อที่ 3 ถ้าจะต้องรับประทานให้เลือกเป็นนมพร่องมันเนย นี่ไม่แน่ใจว่าแต่ละร้านที่เขาทำเนี่ยเขาจะมีการใส่นมแบบนี้ให้หรือเปล่า ข้อที่4นะครับแนะนำให้รับประทานอาหารที่มีโพแทสเซียมสูง อย่างเช่นกล้วยกับมะเขือเทศ เพื่อเป็นการป้องกันการเกิดนิ่วนะครับยังไงก็ตามฝากดูแลตัวเองให้ดีด้วยแล้วกันนะครับจะได้อยู่กับคนที่เรารักไปนานๆนะครับ